สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่อยโอเคหน่อยปกติเจอแต่ผู้ชาย
หนูก็ผู้ชาย
อะผู้ชายเหรอไม่เชื่อหรอก
ใช่ อ้าวก็แล้วแต่
เคยดูรายการไหมมัน
เคยดูค่ะ
อันนี้ไปแบบคุยก่อนเข้าเกมเคยดูใช่ไหมอ๋อ
ค่ะเคยดูค่ะ
ชอบไหมครับ
เฉยๆชอบชอบชอบค่ะชอบใช่
อ๋องั้นกลับเลยดีกว่า มันต้องชอบสิ ชอบอ๋อชอบแล้วไม่ชอบใครที่สุดที่ในรายการนี้
อาไทย
ยังไม่เคยมานะ
<laughs> ไม่ชอบคนอื่นไม่ได้ชอบได้คนเดียว
อ๋อโอเค ชอบใครที่สุดที่ในรายการนี้
อาไทย ไม่ชอบคนอื่นไม่ได้ชอบได้คนเดียว
อ๋อโอเคเป็นคนขำง่ายปะ
ไม่เลยค่ะเป็นคนซีเรียส
เหรอ
ใช่
โอ้ เออ
<laughs> อ่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมพร้อม
โอเคมีตำรวจกับชาวนาตำรวจไปเห็นชาวนาเอ้ยลุงไอ้ชาวนาเนี่ยกำลังแบบขุดหลุมฝังอะไรสักอย่างเฮ้ยลุงเป็นคนฝังนักการเมืองที่รถคว่ำที่นาลุงใช่ไหม
อืม
ชาวนาก็บอกอ้าวใช่ใช่ใช่ครับลุงโอ้ตำรวจบอกเฮ้ยลุงรู้ไม่ใช่เหรอว่า ก่อนฝังอ่ะ เขายังไม่ตาย
อืม
เขายังพูดได้ ไอ้ชาวนาบอกเฮ้ยรู้ครับ ตำรวจถามเลยเฮ้ย แล้วเขาพูดอะไรกับลุงมั่ง ก่อนตายอ่ะพูดอะไรกับลุงมั่งชาวนาบอกเขาพูดว่าเขายังไม่ตาย เอาตำรวจก็เอ้าเฮ้ยแล้วฝังทำไมอ่ะ ชาวนาบอกเอ้าคุณก็รู้นี่ ไอ้พวกนักการเมืองอ่ะ เวลาพูดน่ะเชื่อถือไม่ได้ ได้ข้างนอกก็เอาไว้ ข้างในไม่เป็นไร
เป็นมุกแบบว่าโอ้โห
มึง เอาใครมาเล่นเนี่ย
โอ้โห
อ้าวอันนี้โดนถือว่าโดน
อ้าวอ่ะ
อยู่ในเกมครับอยู่ในเกมอันใช่โดนอย่างนี้ถือว่าโดนครับโดน
ดูไม่ได้ขำมุกพี่ซะหน่อย
ห้ามหลุด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือ ก็ไม่ อ่ะกูโดนด้วย
โดนด้วยกัน ปู่หนูเนี่ยเป็นสายแบบโอ้โหสักยันต์เลยสักเต็มแขนเป็นลายมังกรหัวนี่อยู่ตรงนี้เนี่ยหนวดไล่มานี่
โอ้
ตัวหางเนี่ยพันเลยพันตามรอบแขนเลย
พัน
หางนี่อยู่ปลายนิ้วอย่างนี้
ปลายนิ้ว
ใช่ตัวหนวดเนี่ยขยับได้เหมือนมีชีวิตเลย
อ๋อเหมือนมังกร
วันนั้นโอ้โหคือเรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์สุดเลยอะในย่านแถวบ้านเลยอะ
อ่าฮะ อ่า
คือใครก็กลัว
อืม
ทีนี้เด็กวัดมันอยากลอง
อ้าว
เอามีดมา
ยังไงอ่ะ
ฟันแขนปู่เลย
ปั๊บ
โชะ
เป็นไง
โหไม่น่าเชื่อ
แขนไม่เป็นไร
เหลือแต่หาง
อ๋อ เดี๋ยวนะฟันปุ๊บหางอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
หั
อ๋อนี่หัว
วอันนี้เป็นหนวด
อ๋อนี่เป็นหนวด
แต่ สลับกันนิดหน่อย
อ๋อเล่นผิด <laughs> ทำเหมือนกัน เล่นถูกมึงไม่หา กูคิดอยู่ไอ้มันเหลือแต่หางได้ไงวะ คิดเยอะซะงั้นมีผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงมาเลยโมโหเลยเราเลิกกันเถอะ เธอมันดีเกินไป
อืม
ถามกลับเลยดีเกินไปกี่ตัวไอ้ผู้หญิงก็เอ้าทำไมอ่ะก็จะได้แบ่งให้มึงบ้างไงเพราะมึงอ่ะไม่มีดีเลย
อืม
เน้นคมไม่เน้นฮา
มันมีคนเมาอยู่คนหนึ่งคนเมาเลยอะเมาแอแบบว่าเดินเซเลยนะ
คนเมาแล้วทีนี้
ยืนเอากุญแจบ้านไขที่รูเสาไฟฟ้า
รูกุญแจ อ๋อรูเสาไฟฟ้า
เอาเมาคนเมา
อ๋อ
เพชรก็เลยเดินไปถามเขาเลยว่าพี่ทำอะไรอยู่เขาบอกว่าเอาเขาจะเข้าบ้าน
เข้าบ้านแต่ไปไขเสาไฟฟ้า
เพชรก็ ไขที่เสาไฟฟ้าเราอ๋อคนเมาเนาะเราก็เลยแบบว่า ดึกแล้วเขานอนกันหมดแล้วแหละ
อืม
ไอคนเมาบอกว่าจะนอนได้ยังไงชั้นสองเนี่ยยังเปิดไฟอยู่เลย
อ๋อ อันนั้นไฟเสาไฟฟ้าเปล่า
อืม
โอ้
แล้วก็โอ้โถถังไม่น่ากินเยอะมะนาวนะ
ย มันหนาวเนี่ย วันก่อน
อืม
โทรศัพท์ขึ้นเลยปุ๊บมีข้อความขึ้นบอกแบตอ่อนแล้ว
อืม
อ้าวทีนี้เลยแบบเฮ้ยแบตอ่อนแล้ว พี่เลยแบบลองเลยแกะโทรศัพท์ปุ๊บ
อืม
เอาแบตออกมาลองบิดบิดเฮ้ยก็ยังแข็งอยู่นี่ว่าไม่เห็นอ่อนเลย
โอ้โหถูก
แต่กูเนี่ยปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
ไม่
ได้นะได้
น่าเล่นอะ
อ๋อ ชอบมุกแบบอะไรอย่างนี้เหรอ โอเคได้เดี๋ยวหาไว้
ด้วยความที่หนูชื่อน้ำเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาลองทายเรื่องน้ำกันดีกว่า
ได้
พี่ว่าน้ำอะไรยืนได้
น้ำนิ่ง
ไม่ใช่น้ำตื้น
อ๋อมันยืนได้
อ่ะน้ำอะไรยายปื้ม
น้ำตา
ถูกนี่แหละนี่แหละนี่แหละอันนี้ถูกก็ต้องบอกถูก
เอ้า ไม่ถูกเหรอ
อืมใช่อันสุดท้ายเลยนะ น้ำอะไรเจ็บหัว
น้ำผมหยิกน้ำอะไร
น้ำก๊อก
ให้ดีกว่ามันโดนหัวเลยอันนี้ ลงทุนดี มันก๊อกจริงด้วย
คิดด้วยกัน
มาถ่ายที่นี่ทีไรแม่งขี้แตกทุกทีเลย เป็นคำถามคำตอบแบบเมื่อกี้บ้างดีกว่า
อ่ะมา
ฮีโร่คนนี้ โดนต่างชาติเรียกเช็คบิลตลอดเลยรู้ไหมใครฮีโร่คนไหน
ไอรอนแมน
ผิด
ใครอะ
เก็บตังค์อเมริกา อันนี้ยังอันนี้แบบเอามาแบบออเดิร์ฟเฉยๆ
เดี๋ยวจะเศร้าเลยอะ
เฮ้ยมันต้องบิ้วก่อน ฮีโร่คนไหนตีระนาดได้นี่อันนี้แหละอันนี้ฮาบอกเลย
อุลตร้าแมน
ไม่ใช่ อยู่ในอเวนเจอร์ใบให้
อ๋ออเวนเจอร์
คนไหนแบบฮีโร่คนนี้แบบตีระนาด
ธานอสเหรอ
ไม่ใช่
ธานอสธานาสอะไรอะ
ไม่ใช่ ด็อกเตอร์สเตรง งเต
เต็ง
งเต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 งฮะ อันนี้โดนไหม ยังนะยังอยู่โอเค
มีกี่ตัวในฮีโร่เนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า
อ๋อ
อ๋อยังไม่ได้หาอีกเหรอ เดี๋ยวไปตับอื่นดีกว่า ลบตับนี้ทิ้งก่อน อ้าวนี่โดนแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงชวนกูคุยบ่อยๆไม่หาตรงมุกหรอกหาตรงชวนคุยกัน
หนูเนี่ยกลัวไทยมากเลยเป็นคนกลัวแฟน
อ๋อกลัวแฟนอ่ะ
มีช่วงหนึ่งช่วงที่คบกันแรกๆเนี่ยทะเลาะกันแบบ
เหรอ
ทะเลาะกันหนักมากพี่แบบเกือบเลิกกันหลายรอบมาก เชื่อไหมทะเลาะกันคือหนูไม่เจอหน้ามัน3-4 วันเลย
โอ้โห ทำไมอ่ะ
คือไม่เจอหน้ากัน3-4 วันไม่เท่าไหร่เพราะวันที่5มันเริ่มลางๆเว้ย
อ๋อ อ๋อ
หนูว่า จะบอดหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ จบยัง จบแล้วเหรออ๋อโอเคนึกออกแล้ว
มันลางๆไง
โอเคไม่เจอหน้าไง นึกว่าจะเกี่ยวกับแบบเฮ้ย งอนกันไม่ใช่คือเกี่ยวกับสายตา
สายตาเริ่ม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่มีเกลือมีอะไรเนาะ
ไม่มีเกลือไม่มีเกลือ ต้องอันนี้พี่ขอชมหน่อยอันนี้อาไทยอย่าหึงนะอาไทยอย่าหึงนะ ต้องบอกเลยน้องน้ำเพชรนี่เป็นผู้หญิงที่แบบ สวยมากๆเป็นโหผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้
ทราบค่ะทราบ
สวยตั้งแต่หัวจรดคิ้วเลย
สวยแค่นี้
ใช่
น้อยเนาะ
แต่พี่อ่ะ ส่วนตัวแล้วพี่อ่ะไม่ชอบแมว พี่ชอบหนูนะส่วนตัวแล้วพี่อ่ะไม่ชอบแมว พี่ชอบหนูนะพี่ชอบหนูนะ ทางเจ้าชู้ซะไรเฮีย เฮียอะไรวะ
คือมันมาขำตอนติดเลย
และกูไม่เคยเล่นทางนี้
อันนี้เป็นเรื่องเล่าเนาะเขาถามเพชรมาว่าคุณเชื่อเรื่องรอยสักไหมพวกแบบว่าอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าแต่คนละอันกับคุณปู่นะโอเคตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเลยแต่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่ทำให้เชื่อแล้วก็คนในหมู่บ้านเขาก็ล่ำลือกันนะว่าเนี่ยของจริงนะไอ้คนเนี้ยอาคมเนี่ย
ได้เลย โอ้ อืม อืม
ซึ่งเขาตัวผมเนี่ยก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคุณเชื่อไหมเห็นแกหยิบถ่านร้อนๆแดงๆออกมาจากเตาโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ไม่รู้สึกร้อนเลย
โดยที่แบบว่าแกไปตีกับใครก็ไม่มีรอยขีดรอยข่วนแม้แต่นิดเดียว
โอ้โห
แต่ทุกวันนี้แกตายละ
อ้าวตายเพราะอะไรอ่ะ
เป็นไส้ติ่งแตก
คือ เราตั้งแต่แรกใหม่ให้หน่อยนะ คือเขาสักมา
เขาสักแต่เขาอยู่ยงคงกระพัน
อยู่ยงคงกระพัน
โดนแทงโดนอะไรไม่เข้า
ไม่เข้าหยิบถ่านร้อนๆก็ไม่เป็นไรแต่ตายเพราะ
ไม่เป็นไร ไส้ติ่งแตก ลุงนี่น่าจะไปสักที่ไส้ติ่งเนาะ
อาไทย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 มานี่
อ๋อผ่าตัดจะช่วยไม่ได้
อาไทยอาไทยอาไทยมานี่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 เล่นให้ถูกหน่อยเมื่อกี้มาเล่นให้ถูกหน่อย
ไม่ใช่แบบว่า
ทำไม
มันถูกทุกอย่างเลยเมื่อกี้
ลองดูลองดู
มันถูกทุกอย่างเลยแต่แค่ว่า
เอาไม้ให้อาไทย
เอาว่าพี่ออกมาดีกว่าป่ะ ผมขอด้วยเขาดีกว่า
มา
จะได้รู้เวลาสอนก็เถียง อ้าวมันจะเป็นอะไรมีอะไรมาเล่ามา
คือเล่าเรื่องเดิมนั่นแหละ คือลุงเขาไปสักคงกระพันมา
ถูก
แต่เขาหยิบถ่านก็ไม่ร้อน
ผ่าตัดสิไปเน้นตรงผ่าตัดสิไปเน้นแบบเอามีดฟันแทงไม่เข้า
ก็ไอ ถือถ่านก็ยังไม่ร้อนเลยแต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไส้ติ่งแตกแล้วตาย
ไม่ใช่ต้องอธิบายว่าเขาหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันมีดเนี่ยฟันแทงไม่เข้า
อ๋อ
แต่สุดท้ายตายเอ้าทำไมตายไส้ติ่งแตก อ้าวแล้วมันตายเพราะไส้ติ่งแตกได้ยังไงอ๋อตอนแรกหมอจะช่วยแต่ผ่าตัดไม่เข้า
ก็เขาไม่ถาม
เขาเล่นตามล็อก
ก็เมื่อกี้ก็เล่นคนเดียวให้เห็นอยู่เนี่ย
เล่นแบบคนเดียวแบบเมื่อกี้ไอ้มุกเมื่อกี้ แบบไม่ถามแบบไม่ต้องถาม
ปู่ผมครับ โอ้โหสมัยก่อนเขาบอกว่าวิชาอาคมเนี่ยมีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไอ้เหี้ยแล้วสายหลุด
นี่ที่แพร่มไปตั้งนานไม่ได้ยินเลยเลยนะ
เดี๋ยวเสียงจานนั้นก็ได้ เล่นคนเดียวยังไงนะ
ปู่ผมครับเป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องวิชาอาคมมากสักตั้งแต่เด็กๆอยู่ยงคงกระหมื่น
เฮ้ยพัน
อยู่กับพัน
อันนี้มากกว่าพันครับอันนี้หมื่นนี่อันนี้เราแวะไปได้ก่อนไง คือระหว่างไม่ใช่ว่า ไปมุ่งเข้าล็อก
อ่า
ระหว่างทางมันเก็บเกี่ยวอะไรได้
นี่ได้มา
อยู่ยงคงกระพันมากครับ ฟันแทงไม่เข้า
อืม
แต่สุดท้ายไม่น่าเชื่อตาย
อืม
เฮ้ย
ไส้ติ่งแตกกันเลย
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกยังไม่ทันแตกหรอกแค่ปวดปวดเนี่ยหมอจะช่วยก็ช่วยไม่ได้เพราะมีดกรีดไม่เข้านี่
เพราะ
แน่
เท่านี้เอง
ทีหลังก็เอามันมา
จะมาแต่เขาไม่สู้ราคา
อ๋อไม่สู้ราคาถ้างั้นออกไปได้แล้ว หมดละหมดละ
เนี่ยผมมาบอกแฟนต้นนี้เอง
ได้ ต่อไปเนี้ยหาตึมแล้วทีเนี้ย
เราระหว่างทางเก็บเกี่ยวอะไรได้เก็บเกี่ยวไปก่อน ไม่ใช่ไปมุ่ง
มีโค้ดด้วย
อะไรถ้าพูดว่าเฮ้ยอันนี้เราแวะได้แวะก่อน
เออ
คราวหน้าก็ตั้งเรทให้ต่ำๆหน่อย เมื่อกี้ ได้สอนไปแล้ว
อืม
เราลบฟุตเมื่อกี้ทิ้งเริ่มใหม่
โอ้โห
นี่ ได้ข่าวว่ามีคนสักอะไรที่ว่าอยู่ยงคงกระพันนี่ใช่ปะ
บางทีหนูก็ท้อแต่ว่าอันนี้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่หนูอยากเล่ามาก
โอ้โหเอาแล้ว
จากทางบ้านเขาเล่าให้หนูฟัง
ยังไง
บอกว่าปู่ผมเนี่ย ยืนหนึ่งเรื่องการสักแบบคงกระพันเลย
เฮ้ย
หนังเหนียวเลย
พูดเป็นเล่นน่ะ
ฟันแทงไม่เข้า
จะเป็นจริงได้ยังไงล่ะ
วันนั้นเขาถือถ่านแล้วร้อนเลยแล้วร้อนเลย
เป็นยังไง
ถือได้เลยไม่ร้อนไม่อะไรเขาถือโชว์ทั่วหมู่บ้าน
สุดยอด
หมากัดก็ไม่เข้า ทีนี้แกตายพี่โคตรเสียดาย
เฮ้ยตายได้ยังไงอ่ะ
คือตอนแรกยังไม่ตายเป็นไส้ติ่งปวดไส้ติ่งมาก
ปวดไส้ติ่งตรงท้อง
ทีนี้ไปผ่าตัด
มันยังไงล่ะ
หมอผ่าไม่เข้าไง
แล
คงกระพัน้
วทำไม
ก็เลยตายไง
เพราะว่าไส้ติ่งแตก
ใช่
เนี่ยต้องเฉลยให้ด้วยเห็นไหม อ้าวกินอันนี้กินอันนี้กินกิน
หนูอาจจะไม่ใช่เหมาะกับมุก อาจจะต้องเหมาหรือเปล่า
นี่วันก่อนพี่ขับรถไปไส้ติ่งแตกไม่ใช่ไม่เกี่ยววันก่อนพี่ขับรถไป
ไม่เกี่ยว
เจอป้ายข้างทางมันเขียนไว้บอกว่า ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพรถพี่เกือบคว่ำอ่ะขับ
ทำไม
เวลาขับเจอภาพพี่บอกสวัสดีครับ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 โอ้โหเขาบอกให้กลับโดยสวัสดิภาพ
สวัสดีภาพ ก็ทำตามเขาด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล คุณดำรงหรือเปล่า อ๋อใช่ครับทุ่งนี้แดดแรงเลยผ่านไปแล้วหนึ่งอัน
อันนี้ต้องการอะไร
มัน ฮัลโหลขอสายหนึ่งครับ อ๋อหนึ่งไม่อยู่เอาใหม่เอาใหม่ฮัลโหล ฮัลโหลขอสายหนึ่งครับ อ๋อหนึ่งไม่อยู่ อ้าว สายหนึ่งไปไหนอะถนนตกท่าเตียน
สายหนึ่ง
ปิดเถอะปิดคลิปดีกว่า ก่อนปิด
คนละอัน
อ่ะไม่พี่ไม่ขำพี่ เป็นไงวันนี้ได้มาลองเล่นมุกอะไรอย่างนี้ ปกติอยู่กับไทยก็เล่นมุกอะไรกันปะ
คือเราฟังแต่เขาไง เราก็เลยจะแบบ
อ๋อแต่เขาแบบมืออาชีพแล้วไงใช่ปะ
เขามืออาชีพเลยมือโปรเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
เราก็เลยได้แต่ฟังไงเราเลยไม่ได้เล่น
อ๋อนี่แบบเหมือนประมาณลูกศิษย์ส่งลูกศิษย์มาก่อน
โอ้ยอย่าเรียกว่าลูกศิษย์เลย
เรียกว่าอะไร
ลูกแฟนเนี่ย
อ๋อเรียกแฟน
แฟนทั่วไป
โอเคครับก็ฝากผลงานไหม
ผลงานหนูก็จะมีช่อง YouTube ค่ะชื่อเพชรน้ำดีค่ะ ใช้ทำแข่งกับวงลั่น
โอ้ยทำแข่งกับวงลั่น
แข่งเลย ตอนนี้ประมาณ 40,000 ซับ
แบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เลยป่ะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ดีแล้วแหละอย่าคอนเทนต์เดียวกันนะ
หนูน่าจะเจ๊ง
เจอไส้ติ่งแตกไปก็ไม่น่าละ <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเล่นทุกคนค่ะติดตามได้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้สนับสนุนท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาสนับสนุนรายการวงลั่นหรือว่าอยากจะเชิญเราไปออกอีเวนท์ที่ไหนก็ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ